เบสจุกๆครับตัวนี้ โอเคครับผมจะประมาณนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp อีกหนึ่งแท่นนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วแหละนะครับผมแต่ว่าหลุดมัดจำนะครับผมสำหรับเจ้า VTech Beta 2400 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับก็เป็น Power Amp สวยๆนะครับผมนะไฟเฉียงนะครับผมVTech นะครับ Beta 2400 วัตต์นะครับเป็นหม้อแปลงเทอรอยนะครับผมก็ TR ข้างละนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็ประมาณ 8 คู่ได้นะครับผมเนาะนะครับผมนะครับก็สามารถเพิ่ม TR ได้นะครับผม TR แน่นๆนะครับผมหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับหม้อแปลงกลม นะครับเป็นหม้อแปลงเทอรอยซึ่งให้ ความประหยัดไฟนะครับผมเสียงที่หนาหนึบนะครับผมตัวนี้หลุดจองนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะส่งให้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับราคาอยู่ที่ 6,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับสามารถนำไปดัน 18 นิ้วข้างละ 2 ดอกได้แน่นๆนะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามก่อนได้นะครับที่เบอร์ 0800091699 นะครับหรือจะแอดไลน์จาก ID ที่หัวข้อคลิปได้เลยนะครับ ไลน์มี2ไลน์ครับแอดแล้วทักมาได้เลยนะครับผมนะถ้าจะให้ดีแอดจาก ID นะครับผมนะครับก็นะครับทักมาได้เลยนะครับสอบถามได้เลยตัวนี้ 6,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับผมสำหรับท่านไหนที่งบน้อยตัวนี้ผมว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเอาไปดัน 18 นิ้วข้างละ 2 นี่เหลือๆนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนผมลงไว้ประมาณ 7,000 กว่านะตัวนี้นะใช้งานปกติครับ ตัวเครื่องขนาด 2U ครับลึกนะครับลึก 19 นิ้วนะครับไม่รวมหูนะครับนะครับผมเป็น Power Amp นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ VTech นะครับ Beta 2004 นะครับผมของดีเมืองอุดรธานีนะครับผมนะสำหรับแท่นนี้นะครับผมนะฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะครับผมทำไว้ขับเบสแรงๆนะครับผม นะครับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ